พี่น้องสตรอเบอรี่ออกดอกอยู่แล้วจ้าต้นน้อยๆก็ออกดอกบังดูนะ บังดูนี่เด้ ติดลูกแล้วด้วยพี่น้อง ต้นเก่าแต่ปีกายนี่พี่น้อง ยังมีชีวิตรอดเด้อ สดใสด้วย ต้นสวยแข็งแรง เอาก็บ่ออกไหลคือบ่มีไหล ก็ออกดอกเลย แต่ยังไงจังสิออกไหลนั่นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ อันนี้แบล็คเบอรี่จ้ะแบล็คเบอรี่พี่น้องแบล็คเบอรี่ไร้หนาม พันธุ์ไร้หนามติดดอกติดลูกดีจ้า ปลูกไม่ถึงปีแล้วก็ได้กินแล้วพี่น้อง นี่ อ่ะเสร็จละ อันนี้คือแบล็คเบอรี่เด้อพี่น้องแบล็คเบอรี่จ้า เราไม่ต้องไปไกลถึงเขาค้อ เราอยู่กุมภาวาเราก็ได้กินพี่น้องแบล็คเบอรี่